สวัสดีครับ สวัสดีที่ทางช่องทุกๆท่านครับ สวัสดีเช้าวันหวยออกนะครับ มื้อนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ครับ แนวทางรัฐบาลครับเคลื่อนย้ายวันออกนะครับ เพราะว่ามื้อวานนี้วันที่ 1 นะครับ เป็นวันครับแรงงานนะครับ มื้อนี้วันที่ 2 ครับสำหรับตัวเลขแนวทาง เคลื่อนย้ายมาออกวันที่ 2 ครับก็คือมื้อนี้นะครับ FC เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ FC อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับสิเอาตัวเลขแนวทางครับสายด่วนกทมครับมามือเช้านี้สดๆกันเลยครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่นสิมาแบบนี้ตลอดนะครับ เพิ่นได้ส่งมาให้นะครับ แบบด่วนๆเลยสายด่วนกทมครับแนวทางครับบ่มีหลายคู่ครับ FC ขอบอก FC ล่วงหน้าเลยว่ามี4คู่แค่นั้น แล้วก็เป็นบนล่างพร้อมนะครับ FC มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เด้อครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นครับเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ ไปแบบด่วนๆกันนะครับสำหรับเช้าวันหวยออกสายด่วนกทม ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดฝากตอน FC ครับเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดฝากตอน ครับสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับบ่ว่าสิเป็นหลวงปู่หลวงตานะครับ ก็ถือว่าทางช่องเฮากะได้ปล่อยโค้งสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ FC มักชอบสำนักใดเซียนใดนะครับก็ติดตามได้นะครับ ทางช่องเฮาเสนอเป็นแนวทางเด้อครับ ขอย้ำขอบอก FC ว่าเสนอเป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ FC ทุกท่านครับเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางสายด่วนกทมครับเสาร์วันหวยออกกันเลยครับมื้อนี้วันที่ 2 ช่วงบ่ายๆรัฐบาลก็สิประกาศผลนะครับเฮาว่าสิมีโชคมีหมานกันบ่นะครับ FC มาเบิ่งนำกันครับครับชัดเจนบ่ครับพี่น้องชัดเจนมากนะครับตัวเลขแนวทางกับสายด่วนกทมครับ2พฤษภาคมก็คือมื้อนี้ครับเป็นเช้าวันหวยออกกันเลยนะครับมีนะครับแนวทางครับเป็นบนล่างครับ4คู่คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอว่าเป็นจดเลยนะครับมี03 08 07 83ครับเอามี4คู่พิจารณาเด้อครับ FC ถ้ามักถืกอกโดนใจนะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับ บ่มักปล่อยผ่านเด้อครับ เอาสายด่วนกทมครับ เป็นบนล่างครับ เป็นบนล่างเด้อครับ เลขวิ่งเพิ่นบ่มีมาให้นะครับ เลขวิ่งเพิ่นบ่มีมาให้นะครับ เป็นแนวทาง 4 คู่ คัดมาแล้วเพิ่นบอกเลยว่า สามารถมาได้ทุกตัวนะครับ ใน 4 ตัวนี้เพิ่นบอกว่าสามารถมาได้ทุกตัวนะครับ สายด่วนกทม บนล่างครับ ย้ำแนวทางว่าเป็นบนล่างเด้อครับ มี 03 08 07 83 ครับเสาร์วันหวยออก 2 พฤษภาคม 2566 ครับ ทางช่องเฮาวิไลให้โชคนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนครับ ในการทำงานของแอดนะครับ หาโชคหาลาภมาให้ FC อยากให้มีโชคมีลาภกันนะครับ ครับเป็นยังไงครับทวนตัวเลขให้ FC ได้ฟังกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ บางท่านแคปหน้าจอบ่เป็น จดไว้นะครับมีครับ แนวทางเป็นบนล่างครับ สายด่วนกทม มี 03 ครับ 08 07 83 มี 4 คู่ครับ FC มี 4 คู่เป็นบนล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ แคปหน้าจอไว้ พิจารณาครับ เบิ่งเป็นแนวทาง ตัวเลขถึงอกโดนใจเฮาก็จังตามบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ถือว่าเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับได้มีกำลังแรงใจ หาคลิปเด็ดๆดัง ๆ มาฝากพี่ตอนนอกนะครับ ทุกสำนัก ทุกเซียนต่างๆ พยายามเสาะหาสำนักใหม่ๆ อยู่บ่เศร้านะครับ เพื่อว่าอยากให้ FC ทุกท่านนะครับ จุดประสงค์นะครับก็คือ อยากให้โชคให้ลาภ FC นะครับ กับในการดำเนินงาน ดำเนินชีวิตทุกมือนี้นะครับล้วนยุคของอยากหมากแพงนะครับ สินค้าก็มีแต่แนวแพงๆนะครับเศร้าหน้าเศร้าไห้เฮาก็รู้กันดีบ่ว่าสิเป็นราคาปุ๋ย ราคา เครื่องใส่ไม้สอยต่างๆ ในครัวเรือนเฮานะครับ พี่น้องเฮานะครับ ก็ถือว่า ช่วงนี้ของแพงนะครับFC ก็คือสิรู้กันดีนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ และก็ FC ทุกๆ จังหวัดทุก ๆอำเภอเด้อครับ สำหรับช่วงหน้าแล้งนี้นะครับก็ พยายามนะครับ ดูแลรักษาลูกหลานแล้วก็ ระวังนะครับ พายุฤดูร้อนนะครับ ผลกระทบกับหลายจังหวัดอยู่คือกัน ช่วง 2-3 มื้อที่ผ่านมานะครับ เฮาก็มารอนะครับ ติดตามเบิ่งข่าวกรมอุตุนิยม ให้อยู่ตลอดนะครับพี่น้อง ลมกระโชกแรงนะครับ พายุหมุนช่วงฤดูร้อนนะครับ เป็นธรรมดาช่วงนี้กับลูกหลานเฮาก็ยังอยู่ในช่วงปิดเทอมกันอยู่นะครับ รักษาลูกหลานเฮาให้ดี ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นโรคทางเดินอาหารนะครับ ก็คือโรคท้องร่วงนะครับ ทางบ้านแอดเจอหลายนะครับ FC โรคท้องร่วงฉับพลันนะครับ คันถ้าบ้านภาษาบ้านเฮาก็ว่าหน้าบักม่วงสุก มักสิเกิดโรคท้องร่วง ให้ระวังนะครับ FC ด้วยความเป็นห่วงจากทางช่องเฮา รักษาสุขภาพให้ดี ลูกหลานเฮาดูแลกันให้ดีนะครับ ช่วงปิดเทอมลูกหลานเฮามักสิไปเล่นน้ำเล่นหนองในสระในคลองในบ่อนะครับก็ดูแลรักษาให้ดีนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องวิลัยให้โชคครับ ครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮา FC ทุกท่านนะครับ เดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยนะครับเอาแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทาง สายด่วนกทมเช้าวันหวยออกนะครับพูดคุยกันไปครับการทำคลิปสดครับก็คือได้ 8 นาทีขึ้นนะครับ กะบ่รู้ว่าสิเว้ากับ FC แบบใดนะครับ กว่าจะได้ถึง 8 นาทีนะครับ FC บ่ธรรมดาเด้อครับ บอกนัวหัวมวนกันไปครับนี่นะครับตัวเลขแนวทางฝากตอนกัน สายด่วนกทมเช้าวันหวยออกครับมี 03 08 07 83 ครับมักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกัน ครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งเด้อครับที่คอยเป็นกำลังแรงใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ สำหรับ FC คอมเมนต์มานะครับ บางสำนักเขาก็บ่สามารถที่ไปติดตามให้ FC ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไกลเกินที่สิไปถึงจังสี่นะครับ FC นะครับ แต่ว่ากับพยายามอยากไปหาฝากตอน FC อยู่คือกันนะครับ แต่ละสำนักต่างๆนะครับเซียนต่างๆนะครับก็ขอแจ้ง FC ให้ได้ทราบกัน สิพยายามเสาะหาสำนักใหม่ๆนำนะครับ หรือว่าสำนักเก่าที่เดินดีนะครับกะมักชอบหลวงปู่หลวงตาหรือเซียนใดกะให้คอมเมนต์มานะครับ ทางช่องเฮาบ่เหนือบาโกแรงสิไปติดตามเสาะหามาฝากตอน FC ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้งครับโศกๆมันๆร่ำรวยสุขุสุขคนช่วงบ่ายๆครับให้มีโชคมีหมานกับสายด่วนกทมเช้าวันหวยออกกันทุกท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ